ดวงความรักของชาวลัคนาสิงห์ เดือนมิถุนายน จะบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีคนรักนะคะ สิ่งที่ควรทำคือ เตือนคนรักระวังหลงผิด อย่าให้เขาไปหลงผิดกับการ มัวเมา นะคะ เช่นไปเล่นการพนัน ติดยาเสพติด หรือสารอะไรต่างๆ สารเสพติดอะไรต่างๆ อันนี้ มันจะทำให้คนรักของคุณอะ เสียเงินเสียทองมากๆ เพราะฉะนั้นก็คอยสังเกตคนรักของคุณด้วยนะคะ ว่าเขามีพฤติกรรมแบบไหนยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เตือนคนรักของคุณนะคะ อาจจะทำให้คนรักของคุณเนี่ยจากที่เคยมีเนี่ยหมดตัวได้เลยนะสำหรับคนโสดนะคะ คน ที่คุณไม่รู้ว่าใคร ระมัดระวัง นะคะ อย่าไป มั่นใจว่าคนนี้เป็นคนดี ถ้าเกิดว่ามีใครมาตีสนิทกับคุณอันนี้ระมัดระวังนะคะ อาจจะเป็นมิตรก็ได้วงเล็บมิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรระมัดระวังให้ดีที่สุดก็คือ อย่าไป อะไรตอนนี้ ถ้าจะดูต้องสแกนให้ดีนะคะ อันนี้เป็นคำเตือน ก็ยังไงฝากติดตามบียันตาด้วยนะคะ